พูดได้
ลมครับ
ฮะ
ลมครับ ที่ว่าเคยมาปฏิบัติธรรม
จำผมได้ไหมครับว่า
เจ็ดวัน
นานแล้วครับ
มันก็หลายปีแล้ว
ครับ
เนี่ยมันก็เนี่ยทำไมมาจากปี แม่ยังกลัว
รับพรหลวงพ่อเสร็จก็จะกลับโก้รีบไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนทำไมไม่มาวันเสาร์วันอาทิตย์ฮะ ฮะ มันกลัวเหรอ กลัวหลวงพ่อเก็ตเหรอ กลัวหลวงพ่อช้างอยู่ที่วัดฮะเออเนี่ย
เคยพามาส่งเจ็ดอยู่เจ็ดคืนครับ
แต่มันมันมันส่งแขนไม่ได้นะโอ้ เนี่ยมันกลัวนะนะ สองคนอื่นเพื่อภาวนาแทนนะมันไม่ได้ฮะ มันใจตัวเองนะทุกคนก็ไม่คิดใจตัว
เป็นโรคหัวใจ
โลกหัวใจ มันก็ยังหัวใจดี ไม่ต้องการ แต่จิตใจ ฮะ มันมีแต่ข้ออ้าง นี่ เห็นไหม เพิ่มดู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  มันมันกลัวอะไรทุกทีทุกอย่างกลัวผี มันที่อยู่ในใจ
ครับ
มันต้องต้องต้องปัดออกจากใจนะ และก็สู้ผู้หญิงไม่ได้นะฮะ
ช่วย
โอ้ ไม่อายบ้างเหรอ ไหนกงจะมาวันไหนภาวนา ชาติหน้าชาติหน้า ชาติหน้าจะเป็นหมาวัดนะ
ว่าครับ
นะฟังเทศในที่วัดนะก็เป็นตัวหมาเพราะว่าไม่อยากมา แต่พระดูแลดีนะ
หลวงพ่อ ขอโอกาสที่ว่าผ้าป่า ผ้าป่าคุยกันว่าจะวันที่แปดเดือนหน้าหลวงพ่อ
วันที่แปดก็ได้
วันที่แปด
เนี่ยเอาเอาทุ่งหนึ่ง กับนมกับขนมปังและและฝากและในอำเภอ
อ๋อ
ที่ที่ที่ออกออกปัดนะ อำเภอนะที่ออกปัด
อ๋อห้องห้องห้องที่หลวงพ่อไปทำบัตร
เออใช่ที่ทำปัดพระนะ
ห้องทะเบียน เขายิ้มหลวงพ่อไปสองอ่ะโอ้มาอีกแล้วพ่อหลวงพ่อ
ก็บอกว่ายังไม่มีเยอะเมื่อเยอะก็ก็ส่งไปอีกนะแต่ยังไม่มีเยอะนะ
สาธุค่ะเดี๋ยววันไหนเยอะจะมาหาอีก
ในวันที่แปดเป็นวันอาทิตย์นะ โอกาสหน้าจะฝากฝากตัวนะ
ครับ
เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ฝากของ
ลมเอาช็อกโกแลต
เป็นหวัดไม่สบายปวดจิต
หมากำลังเทศอยู่
มา
ในเลลียังไม่ได้ถาม จะจะมาวันไหน
ลิลลี่เหรอคะ ลิลลี่มายังไม่ได้หรอกค่ะมันมีไวรัสอยู่ค่ะ จองตั๋วแล้วก็ไม่ได้มา อยากมาปฏิบัติธรรมอยู่กับหลวงพ่อให้ให้มาหาหลวงพ่อถึงจะดีขึ้น
อ่า อืม ก็ดีขึ้นสองอาทิตย์นะ <laughs> ดี
ค่ะ
ดีกว่าไม่มีอ่า แล้วลอมจะมาวันไหน
ลมมาวันไหน
ครับหลวงพ่อ
ลอม ฮะ
ยังไม่รู้ครับ
แล้วจะไปกรุงเทพกี่วัน
ก็ไปรองานครับหลวงพ่อครับ
อ๋องานอืม อืม
ลิลลี่ไม่รู้จะหายหรือเปล่า เขาจะดีขึ้นไหม
มันจะดีขึ้น ดีขึ้นรูป ลดละเสริมไปดีขึ้นเสริมไปดีขึ้นเสริมไป มันหาย มันนอกจากตัดสินใจตัวเองนะ แต่มันเรื่องนี้ก็ยากนะ
ขอเมตตาจากหลวงพ่อ
มันมันมีเสียงในหูของเขาที่บอกว่า ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างโน้นนะมันฮะ ฮะ ฮะ มันมันเสียงเก่าเสียงเสียงอาจจะเป็นเสียงอสุรกายก็ได้นะ
มีมีที่คุมจิตเขา
อืมใช่
บอกกันให้เขาย้าย
ก็เป็นเวรกรรมของเขา
พ่อ
ก็ก็ก็มีมันที่จิตใจก็มีมีสอง สองคนที่ฝัดกันนะนะนี่คนที่อยากอยากได้อำนาจของลิลี่นะมันอสุรกายที่บอกผิดมันต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างโน้นนะ และตัวเองที่อยากอยากเป็นคนดีนะ มันอาจจะต้องนั่นมันเป็นเวรกรรมของเขานะมันต้องฝัดอาจจะมันนานนะนะ อยู่ที่วัดก็นานแต่มันมันอยู่ที่วัดก็ มันสิบเจ็ดวันนะมันมันจะกลับบ้านแล้วนะฮะมันไม่ทน เมื่ออยู่เมื่ออยู่ที่นี่หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนมันก็อาจจะดีขึ้นนะแต่มันมันไม่ไหว มันทั้งทั้งครอบครัวนะแม่มันก็โก้นะ มันมันมันกลัวมันกลัวผีนะมันเละๆก็ มันติดกับอสุรกายนะเนี่ยมันมันเคยทำอะไรชาติก่อนๆนะฮะฮะ เนี่ยถามตัวเองนะ
ขอเมตตาขอเมตตาจากหลวงพ่อ
นี่ อ่าก็หลวงพ่อก็มีเมตตาตลอดเวลานะเนี่ย
ลิลลี่ สาธุ
เรื่องนี้เรื่องนี้ลิลลี่และทุกคนที่นี่ก็ไม่ต้องห่วงนะ
นะ
ฮะหลวงพ่อมีเมตตากับทุกคนทุกคนฮะ
สาธุ
ฮะเนี่ย และแปลงบุญกับทุกคนทุกคนด้วยฮะเนี่ย
สา
มันจะเอาอะไรอีกฮะ ฮะ เนี่ยบุญของหลวงพ่อก็ไม่ใช่น้อยนะฮะฮะ
สาธุ
นะพา สู้สู้ฟัดพัดฮะอ่าอ่า
หลวงพ่อ หลวงพ่ออย่าเร่งพาเดี๋ยวก็จะเป็นไรต่อไป
อ่า มันดีอยู่
อ่ะ
เดียวฮะ ฮะ
ขอโอกาสหลวงพ่อ
นะ อ่ะ
อ่าขน้อยก็คิดแบบว่า ถ้าเกิดว่ามีเวลาแค่วันนี้วันเดียวต้องตายจะทำอะไร
โอ้
ขน้อยก็เลยแบบว่า
ก็พุทโธ
ต้องภาวนาค่ะ ต้องภาวนาให้จิตสงบ อย่างน้อยๆตายแล้วมันก็ต้องติดติดตามเราไป
ใช่
ก็คิดอย่างนี้นะคะเจ้าค่ะ
อ่า มันก็ถูกแล้ว
มีเวลาแค่วันนี้วันเดียวพรุ่งนี้ต้องตายแล้ว
นะ
นะ
เมื่อตายตอน
จะบอกตัวเองอย่างนี้เลยเจ้าค่ะ
เมื่อตายตอนเย็นก็มีพุทโธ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 นะมันจะดี
เวลาเราไม่มีแล้วนะ ต้องใช้เวลาที่มีคุณค่าที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจไหมโก ของเราไม่มีเวลานะคิดว่านี่อนาคตยังมีนะฮะคิดว่านั้นคนตัวเองก็เป็นยังนุ่มอยู่นะฮะ ไม่ตายฮะ ของเราตายทุกเมื่อนะไปของเทพนะไปของเทพก็ตายทุกเมื่อก็ได้นะฮะฮะและเสียใจทีหลัง
ครับกลัวนอนนอนตื่นมาแล้วไม่ลุกอย่างเงี้ย
นะนอน ฮะไปนอนและไม่ตื่นขึ้นมา ก็แปลว่าตายไปแล้ว ฮะและไม่รู้ตัวด้วยนะฮะเมื่อไม่รู้ตัวก็ไปที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ ทำประโยชน์หน่อยฮะ เนี่ยภาวนาภาวนาทุกวันไหมลม ฮะ
ลมภาวนา
นานทีปีหนครับหลวงพ่อ
นานที่ เนี่ยมันมันจะมีประโยชน์อะไรนะเนี่ยนะก็ก็เหมือนกันนะอาบน้ำทุกวันทุกวันวันละสองครั้งสามครั้งใช่ไหม
ครับ
ฮะและอาบจิตใจนะทูซักซักฟอจิตใจกี่กี่ชั่วโมงวันละ
วันละหนึ่งชั่วโมงครับ
วันละหนึ่งชั่วโมง
ครับ แต่ว่าพอนอกนั้นก็ไปคิดเรื่องอื่นทำงานทำอะไรทุกอย่าง
วันละหนึ่งชั่วโมงฮะ เนี่ย แม่ก็เหมือนกันก็ต้องต้องทำบ้างนะฮะ อยู่ที่บ้านก็ก็นั่งภาวนาก็สบายฮะ ไม่อยู่ที่วัดก็มันน่ากลัว ฮะ เนี่ย ทำสะอาดนะทำสะอาดนะ อยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธจึงไม่มีความคิดขึ้นมาฮะเข้าใจไหมฮะไม่มีความจำขึ้นมานะมันจะอิสระฮะอิสระจากกิเลสนะเมื่ออยู่นานก็ในในสมาธินะมันจะรู้จักอำนาจของกิเลสนะเพราะว่าเวลาออกมานะมันจะกิเลสมันตีเราอ่ะตีสายดีกว่าอยากได้นี่อยากได้โน้นไม่พอใจนี่ไม่พอใจโน้นหา ฮะแต่เมื่อไม่เคยรู้จักสมาธิก็ไม่รู้จักอำนาจของกิเลสนะ อยากได้อยากได้อยากได้ตลอดเวลาและห่วงเรื่องนี้ฮะ แม่ ห่วงเรื่องนี้ห่วงเรื่องโน้นนะฮะความห่วงทำให้เรามันไม่สบายใจฮะทำหัวใจไว้ด้วยนะ ฮะเมื่ออยู่กับพุทโธก็ไม่หวงฮะฮะและไม่กลัวอะไรฮะเข้าใจไหมฮะอืมอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธไม่สนใจไม่สนใจที่เขาคิดขึ้นมาไม่สนใจฮะ อย่าเชื่อกิเลสนะที่บอกว่าต้องคิดเรื่องลิลี่ตลอดเวลาฮะนั่นมันกิเลสนะที่ทำให้เราหวงฮะที่ทำให้เราเสียใจฮะเมื่อพุทโธพุทโธพุทโธนั้นมันดีที่สุดนั้นมันที่ที่ช่วยลิลี่ก็ได้นะ เข้าใจนะแล้วก็เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนทุกคนก็ก็นั่งภาวนานะ ทำบุญทำทานนะ ทำเรื่องทำบุญทำทานก็ไม่ต้องบอกนะฮะ แต่เรื่องทำทำสะอาดจิตใจต้องบอกตลอดเวลานะทุกวันทุกวันทุกวันนะ เข้าใจนะ ฮะ เล็กก็เหมือนกัน นั่งนั่งบ้างนั่งบ้างใช่ไหม ไม่ใช่ทุกวันทุกวัน โอเครับพร ยะถาวาริวหาภระภริภเรนติสาการังเอวเมวะอิโตทินังเพทนังอุปัคคปติอิจิทังปฏิทังทุมหังคิปเมวะสมิจโตสัพเพภรันตุสังกปาจันโทปนารโสยถา มณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเทภวัตวันตรายโยสุขิติคายโยโคภวะปิวาดนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลังภวัตุสาปมังกลัง อาคันตุสาปเทวตาสาปพุทธานุภาเวนะสดาสติภวันตุเทภวัตุสาปมังกลัง อาคันตุสาปเทวตาสาปธัมมานุภาเวนะสดาสติภวันตุเทภวัตุสาปมังกลังรัคันตุสาปเทวตา สาปสังฆานุภาเวนะสดาสติภวันตุเท เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แข็งนะอืม เล็กก็ ไหนก็
โอ้ ครู คุณครู คุณ
เสาร์อาทิตย์ก็มาได้นะ
ครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวจะตายก่อนนะ นี่
พยายามคิดทุกวันอยู่ครับอาจารย์
เนี่ย มันหลวงพ่อชะตานะมันละตายไปแล้วนะมันชะตานะนี่เห็นไหมเห็นไหมฮะไม่ได้ทำประโยชน์ฮะ
ครับ ครับ
เล็กมาวันไหน วันวันศุกร์เหรอ
ค่ะหลวงพ่อหลาน ตายอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ
หลานตายที่เชียงใหม่เหรอ
ค่ะที่ออกข่าวทีวีอะค่ะ ที่ต้นไทร หักหักทับนะกิ่งต้นไทรนะคะ ค่ะทับรถก็เลย เสียชีวิตแล้วก็เลยจะไปธุระ
กี่เอ่อ อายุเท่าไหร่
ประมาณสามสิบต้นๆนี่นะ
สามสิบตอนตอน
ค่ะ
ทำอะไรขึ้นขึ้นต้นไม้เหรอ
ไม่ค่ะ จอดรถไว้พอดี เปิดประตูรถกิ่งไม้ก็หักทับลงมาใส่เลยค่ะ
เห็นมาโอ้โห
ค่ะ
มันเวรกรรมโอ้โหนะอ่า นี่เห็นไหม ของเราไม่ไม่ว่าที่ไหนก็ตายทุกเมื่อนะ
ครับผม
จะรีบมาอยู่ค่ะหลวงพ่อกลัวว่าจะไม่มีโอกาส
อ่า อ่า นะ Carlos, we can we can die any moment, huh? You heard his uh, her nephew, yeah? I mean in Chiang Mai, he opened the door, yeah? Put his head out, and a big stone fell on top of his head and he died.
Anytime.
Anytime. And then we are very, yeah, very sorry that we didn't take the time that we had to practice. Yeah? Yeah, Tan Dennis, huh? We believe because we are young, we believe we have such a long time. Huh? We know, you know, we, our time is running out every day. Huh? <clears throat> But the young people, huh? They think, oh, yeah, I can do it tomorrow, yeah? But tomorrow might never come. Hmm?
Like the hourglass.
Yeah, like the hourglass, and we don't know how much sand is left. Huh?
Yeah? Huh? So we spend our time wasting our time, killing our time, yeah? <clears throat> Not paying too much attention. Hmm? We see our parents growing old and then we think we grow old as well, yeah? It all depends on our karma, yeah? If we have a long life or short life.